ผักหวานบ้าน บำรุงกระดูกและฟัน ป้องกันโรคภูมิแพ้ และแก้อาการผิดสำแดง คุณค่าทางโภชนาการ ยอดผักหวานบ้าน 100 กรัม ให้พลังงาน 39 แคลอรี่ ประกอบด้วย โปรตีน ไขมัน คาร์โบไฮเดรต ใยอาหาร วิตามิน A วิตามิน B1 B2 B3 วิตามิน C แคลเซียม ฟอสฟอรัส และธาตุเหล็ก นอกจากให้คุณค่าทางโภชนาการสูงแล้ว ผักหวานบ้านยังมีประโยชน์และสรรพคุณดังนี้ ใช้เป็นยาทาป้ายแผลในปาก แก้ฝ้าขาวในเด็กทารก ด้วยการใช้น้ำคั้นจากใบผักหวานบ้านสด นำมาต้มใส่น้ำผึ้ง แล้วนำมาทาลิ้นและเหงือกของทารกที่เป็นฝ้าขาว นำรากมาต้มกับน้ำ ใช้กินเป็นยาลดไข้ แก้ไข้ ถอนพิษไข้ แก้ตัวร้อน แก้ไข้กลับไข้ซ้ำ ส่วนใบใช้ปรุงเป็นยาเขียว แก้ไข้ได้เช่นกัน รากใช้ต้มกับน้ำดื่มและอาบ ช่วยแก้ซาง พิษซาง นอกจากนี้ รากยังช่วยระงับพิษ แก้พิษร้อนกระสับกระส่าย แก้น้ำดีพิการ ช่วยแก้ผิดสำแดง กินของแสลงที่เป็นพิษ หมอยาแผนโบราณจะใช้ใบสดรักษากรณีหญิงคลอดบุตรและรกไม่เคลื่อน ด้วยการใช้ใบในขนาด 30-40 กรัมต่อวัน นำมาต้มสกัดด้วยน้ำ โดยการกินจะกำหนดโดยหมอที่รักษา ผักหวานบ้านเป็นผักที่ช่วยในการขับถ่ายได้ดี ช่วยทำให้กระดูกและฟันแข็งแรง ช่วยป้องกันโรคภูมิแพ้จากมลพิษทางอากาศ และยังสามารถช่วยในการยืดหดของกล้ามเนื้อได้อีกด้วย ข้อควรระวัง ไม่ควรนำผักหวานบ้านมารับประทานแบบสดๆในจำนวนมาก เนื่องจากผักชนิดนี้มีสารพาพาเวอรินที่เป็นพิษต่อปอด และทำให้เกิดอาการเวียนศีรษะได้